สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil ตัวละครไหนบ้างที่จะมาปรากฏตัวใน Deadpool 3 มีข่าวลือมาระยะหนึ่งแล้วนะครับว่าตัวละครมาเวลหลายตัวที่เคยถูกสร้างเป็นหนังโดย 20th Century Fox จะมาปรากฏตัวในหนัง Deadpool 3 นะครับข่าวลือดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น เมื่อมีรายงานจาก The Hollywood Reporter บอกว่าเจนนิเฟอร์ การ์เนอร์เนี่ยจะกลับมารับบทเป็นเอเลตราในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะมาลองดูกันนะครับว่าข่าวลือนั้นจะมีตัวละครไหนอีกบ้าง ที่น่าจะมาสมทบกับหนังเรื่องนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องบอกว่านี่เป็นข่าวลือที่รายงานโดยเว็บหรือบัญชีทวิตเตอร์ที่ลงข่าวลือหนังเท่านั้น ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นการเดาสุ่มหรือว่ามีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้มากพอไหม และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวลือที่ว่อนอยู่ในอินเทอร์เน็ตมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ไม่ได้มาจากเว็บฮอลลีวูดที่มีความน่าเชื่อถือ มันอาจจะเป็นแค่ข่าวลือจริงๆก็ได้นะครับ และไม่อาจถูกต้องก็ได้ ขอให้อย่าเพิ่งเชื่อจริงจังนะครับ คนแรกเลยก็คือชาลส์ซาเวียซึ่งรับบทโดยแพทริก สจวตซึ่งเราก็เคยเห็นว่ากลับมาครั้งหนึ่งใน Doctor Strange ภาค 2 นะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าสจวตเนี่ยเคยเปรยๆไว้ว่ามาเวลบอกให้เขาเตรียมคิวไว้ให้ว่างในปีนี้ และตัวต่อไปก็คือไซคลอปในฉบับของเจมส์มาสเดนในหนัง X-Men ภาคต้นๆ เป็นอีกคนนะครับที่มีข่าวว่าจะมาปรากฏตัว รวมถึงมิสทีของรีเบคก้าโรเมนและจีนเกในฉบับของเฟมเก้เจนเซ่นด้วยนะครับ แต่ข่าวลือที่ดูเหมือนจะแปลกสักหน่อยนะครับ ก็คือหนังจะมีปรากฏตัวของสกาเลตวิชที่อลิซาเบธโอเซนจะกลับมารับบท และจะต้องไปปะทะกับจีนเก ถ้ามันเกิดขึ้นจริงตามนี้ก็คงเป็นสิ่งที่แฟนๆ comic เนี่ยรอดูมากๆเลยนะครับ และอีกตัวละครของ X-Men ที่มีข่าวลือว่าจะมาปรากฏตัวก็คือแกมบิดแต่จะไม่ใช่ฉบับของเทเลอร์คิดในหนัง X-Men Original Wolverine นะครับ เพราะตามข่าวลือเนี่ยจะเป็นฉบับของแชนดี้ไททัมที่เคยรับบทนำในหนังเดี่ยวของแกมบิดแต่ก็อดสร้างหลังจากที่ Fox ถูกดิสนีย์ซื้อไปนะครับ ถ้ามาจริงๆ ผู้ชมจะได้มีโอกาสเห็นตัวละครตัวนี้ที่ไม่เคยถูกสร้างเป็นหนังมาก่อน และก็ยังมีข่าวลือด้วยนะครับว่าเบน เอฟเฟล็กเนี่ยจะกลับมารับบทเดร์เดวิลอีกในหนังเรื่องนี้ด้วย นั้นก็เท่ากับว่าเป็นการกลับมาพบกับเจนนิเฟอร์ การ์เนอร์อีกครั้ง แต่โดยส่วนตัวไม่คิดว่าเบน เอฟเฟล็กจะกลับมานะครับ เพราะน่าจะทิ้งหนังประเภทซูเปอร์ฮีโร่ทุกอย่างไปแล้ว และ Fantastic Four ฉบับที่ Fox สร้างก็มีข่าวลือด้วยเช่นกันนะครับ แต่นักแสดงชุดเดิมจะกลับมาแค่บางคน หรือมาทั้ง 4 คนเลยก็ยังไม่แน่ใจ และสุดท้ายนี้ก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับที่ยังไม่แน่ใจว่าจะถูกต้องหรือเปล่า ก็ชวนเพื่อนๆมาออกความคิดเห็นนะครับว่าข่าวลือไหนเนี่ยเป็นจริงที่สุด และอยากจะให้ข่าวลือไหนเป็นจริงบ้าง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ